สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านอยู่กับผมอาฮายสายฮาแต่ไม่ฮาเหมือนเดิมนะครับพี่น้อง จะจากตอนที่แล้วนะครับ ตุกๆนะครับ ที่ วิ่งไม่ออกนะครับ ตอนนี้ก็แก้ไขเบื้องต้นแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นเพราะอะไรก่อนไปรับชมนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม สืบเนื่องจากตอนที่แล้วนะครับที่ รถที่มันวิ่งไม่ออกนะครับ เหมือนมันเร่งไม่ไปนะครับ ตอนนี้เราก็ได้มาปรับแต่งตรงสายคลัตช์นะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับว่า ตรงไหนนะครับ อาจจะมืดหน่อยนะครับ ตรง ที่มันวิ่งไม่ออกนะครับก็คือเราปล่อยคลัตช์สุดแล้วแต่ว่าเหมือนมันไม่สุดนะครับ เราก็เลยทำการ คลายนะครับ เหมือนคลาย คลายน็อตตัวนี้ครับ คลายตัวนี้นะครับ คลายแบบให้มัน หย่อนได้อีกนะครับ ตัวนี้นะครับ ติดอยู่ตรงคลัตช์นะครับ ก็ จะทำให้ มันหย่อนไปแล้วก็ ปล่อยสุดแล้วมันก็วิ่ง เหมือนเราปล่อยคลัตช์ไม่สุดนะครับพอเราเร่งแล้วมันก็ไม่ค่อยไปประมาณนั้นนะครับ ก็ มันใช้ รถมาประมาณระยะหนึ่งนะครับแต่ว่า มันก็อาจจะขยับนะครับขี่ไปขี่มามันอาจจะ มันจะอาจจะ ทำให้เกิดข้อผิดพลาดตัวนี้นะครับ ก็เลยลองแก้ไขดู สรุปแล้วก็คลายออกนิดนึงก็ ก็เหมือนจะวิ่งวิ่งวิ่งได้ครับปกติมันก็ ปล่อยคลัตช์มันก็จะกระโดดเลยนะ แต่วันนั้นคือปล่อยคลัตช์แล้ว มันก็ เร่งแล้วมันก็ยังไม่ไม่ค่อยวิ่งไม่ค่อยออกนะครับ แต่นี่เดี๋ยว เดี๋ยวจะลองลองลองขับให้ดูนะครับว่ามันมันโอเคหรือยังไงนะครับ ก็ลองปรับแล้วก็ ก็ก็เหมือนมันวิ่งดีขึ้นนะครับ เหมือนมันวิ่งออกนะครับ ตอนยังไม่ปรับก็วิ่งไม่ออกนะครับ จะลองดูนะครับ เนี่ยครับก็คือมันปล่อยคลัตช์ก็คือจะพุ่งไปเลยนะ เนี่ยอย่างเงี้ยครับ อย่างเงี้ยคือปกตินะ แต่วันนั้นมัน เนี่ยครับ เนี่ยครับก็คือเร่งมันจะต้องออกพุดๆอย่างนี้เลยนะ ก็แต่วันนั้นนะครับมัน แต่วันนั้นมัน มันวิ่งไม่ออกอย่างนี้ครับปล่อยคลัตช์แล้ว ผมเร่งเครื่องแล้วมันก็เหมือนมันไหลไปนิดเดียวเองครับไม่วิ่งไม่ค่อยออกนะครับ ก็ แก้ไขเป็นที่เรียบร้อยนะครับตรงจุดนี้ ยังไม่ได้เข้าไปหาช่างนะครับ แต่เดี๋ยว วันไหนว่างก็ว่าจะ เข้าไปหาช่างอยู่นะครับ จะเข้าไปแก้ เข้าไปแก้ตัว จะมีตรงจุดหนึ่งก็คือ ตรงใต้ท้องนะครับ ตรง ไม่รู้จะเห็นเปล่านะครับ นี่ครับตรงนี้นะครับ จะมีน้ำมันซึมนะครับ ประมาณช่วงนี้ครับ จะมีน้ำมันซึมนะครับ น้ำมันซึมๆนิดๆครับ เดี๋ยววันไหนว่างก็จะเข้าไปหาช่าง นะครับลองจะไปแก้ไขดูนะครับว่า ไปแก้เรื่องน้ำมันซึมด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เจ้าตุ๊กๆคันนี้นะครับก็วางเครื่องมา สองเดือน กว่าๆนะครับ ก็มีปัญหาอย่างที่เห็นนะครับก็คือ วิ่งไม่ออกนะครับต้องไปปรับ คลัตช์นะครับ แล้วก็มีน้ำมันซึมตรงท้ายเครื่องนะครับ เดี๋ยวต้องเข้าไปหาช่างครับว่าช่างจะแก้ไขยังไงได้บ้างนะครับ ก็ฝากนะครับเพื่อนๆที่จะวางเครื่องนะครับ ก็อย่าลืมนะครับคุยกับช่างให้เรียบร้อยนะครับว่า ถ้าเกิดมีการ อาการแบบนี้นะครับอาการ มีน้ำมันรั่วซึมหรือว่า หรือว่า น้ำมันเครื่องรั่วซึมประมาณนี้นะครับ ช่าง เขาจะรับผิดชอบอะไรยังไงไหมอะไรนะครับก็ อย่าลืมนะครับคุยข้อตกลงกันก่อนที่จะ ทำด้วยนะครับ ส่วนของผมนี่นะครับก็ไม่ได้ตกลงกันนะครับว่า ช่างจะรับผิดชอบอะไรนานขนาดไหนนะครับ แต่ก็เดี๋ยวไปคุยกับช่างนะครับว่า ช่างจะจะ ช่วยแก้ไขให้ได้หรือเปล่านะครับตรงจุดนี้ก็ฝากเพื่อนๆนะครับที่คิดจะวางเครื่องก็คุยรายละเอียดกับช่างให้เรียบร้อยนะครับว่า อันไหนที่เขารับผิดชอบอันไหนที่เขาเคลมได้เคลมไม่ได้ ตกลงกันให้เรียบร้อยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ ก็มาอัปเดตให้สมาชิก ได้ชมแต่เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ จบแต่เพียงเท่านี้ครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ